รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
จากการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้เป็นช่วงปลายฝนจะเข้าฤดูหนาว อากาศไม่ถ่ายเท จึงทำให้มีฝุ่นละอองสะสม รัฐบาลได้คำนึงถึงคุณภาพอากาศที่ดีและปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญ ได้กำชับให้หน่วยงานเฝ้าระวังสถานการณ์ วางแผนปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เตรียมยกระดับมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เช่น การกำหนดพื้นที่เป้าหมายแบบมุ่งเป้า ลดพื้นที่เผาไหม้ในพื้นที่เผาซ้ำซาก การจัดระเบียบควบคุมผู้ใช้ประโยชน์ การทำกติการ่วมกันระหว่างรัฐและเอกชน เพิ่มประสิทธิภาพการบัญชาการสถานการณ์ไฟป่า การตั้งจุดตรวจสกัด พร้อมดึงประชาชนเข้ามาเป็นแนวร่วม และเร่งนำระบบการรับรองผลผลิตทางการเกษตรแบบไม่เผา หรือ GAP PM 2.5 Free มาใช้ นอกจากนี้ยังยกระดับการเจรจาเป็นระดับทวิภาคี ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อลดปัญหาหมอกควันข้ามแดน สำหรับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ได้แก่ เด็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ให้ระมัดระวังดูแลตัวเองเป็นพิเศษ และหากประชาชนต้องการติดตามข้อมูลข่าวสาร สภาพอากาศ การรายงานคุณภาพอากาศ สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน Air 4 Thai ค่ะ
รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน